ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ห้าเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ มื้อนี้เราสิได้มาพบมาพ้อกันกับเสี่ยจวนเด้อค่ะ พอดีเพิ่นมีโตเด็ดมาบอกค่ะ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม หอมหวนพารวยในเด้อค่ะ
ครับ เอฟ ซี ครับฝันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ติดตามไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ พี่น้องนี่ของเสี่ยจวนเด้อค่ะ
ฝันละละ
สำหรับมื้อนี้
กูจะบอกให้คนฟังบอจะบอกรถก็จริงหรอก บอกก็จริงแล้วเนี่ย ฝันมาไปเป็นเรียกอ่ะ จิตอาสาแม่มหาเฮงแม่ เป็นจิตอาสาไปเบิกรถกับเขา ไป ไปเบิกรถช่วยเขาหิวเขากันหิวหิวน้ำกันหิว นั่นคือนะ พอดีเบิกรถคนไปเห็นว่าเขาจะอ่อนคนหลายไปจิตอาสาใช้ ใช้เสียสีฟ้าใช้โอ้ยบรินะมาพ่อเลย เออ เออวันนี้ เออเจะของกันใหญ่เลยไป หิวน้ำกันหิวเอาเอาของไม่กินเลย เอาของน้ำไม่กินได้ได้ป่ะไง อันนี้ก็เลย ก็เลยไปนั่งพัก นั่งพักอยู่ในโฮม หิวน้ำกันหิวเลยไป ไปพ่อ ไปนั่งไปนั่งที่เขาหิวเขาคือเป็นร่มอย่างเงี้ยหิวเขาหิวน้ำ
ให้อู่งานเนาะเสียเนาะ
แม่อยากอู้งาน จะสร้างแม่อู้งานคนเดียว
ให้อู่งาน
ไปไปเพี้ยนอยู่คนเดียวยังสินะ ไปนั่งอยู่ห้องไม้วัน วันนี้ไปเห็นเขาอาบน้ำแหม แม่ม่านอาบน้ำ เพราะมันออกลูกแล้วมันออกลูกแล้ว ว่าแม่ม่านแล้วเขามันออกลูกแล้วแม่ เออเป็นลูกอ่อน อันนี้ใจไงเนี่ยเก่ง อีกแล้ว เจ้าช่วงแรกเขาใส่อยู่ได้อยู่เขาใส่ย่างมากเลยนี่ ตัวก็ไปเห็นนมเขาใหญ่ไป หิวนมไปเลยว่า เราก็กินไปแล้วเป็นไง น้องตาเลย
บ่ไหวแล้ว
เออแล้วดูดมันนมใหญ่เนาะ
เอาเสียงนำแน่
เออมันนมน้ำนมไหลแล้วเขาก็กินจนอิ่มแอบอิ่มแปะเลยผม กินนมสองถังอิ่มแปะแล้วที่เล็กหน่อย แล้วมันค่อยกินนมแม่เนาะเป็นทำไม มันหลบขึ้นยากนี่คือแม่ คือเป็นยังสั้นเนาะ รุ่นพ่อไว้กันจะค่อยดูดนมแม่มาหาให้กันดูดนมแม่บอลที่ไหนเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนรุ่นเก่า คนรุ่นใหม่อาจจะกินนมกองนมหองมันเนยอย่างนี้นะ แล้วเขากินนมจากเต้า เป็นนมสองขากินอิ่มแม่เลยเลย เออกูคือหิวน้ำตั้งกินน้ำ
มันต่างระดับกันออก
ถ้าเขาไม่จับเลย
ต่างใดอยู่
เพราะนมนมเพิ่งทำมาเหรอ
อ่า
เออ
นมบักใหญ่มันไม่เคยเห็นหรอก โอ้ยนมแม่กับว่าแม่นมเมียกับว่าแม่นนมเพื่อนว่านี่แม่
เออ
กระดาษเนี่ยผมมาไม่ตีจำได้ผมเรียกว่าจังสินะ วันนี้ผมได้ตีนมน่ะมันสองทาง เออมันสองทางเนาะ ผมตีนมน่ะสองนะครับ นะเพราะว่า เพราะว่าจะเป็นสอง ต่างๆแค่ผมคัดมาละหกที่ตัว
มันคือบ่ทอกัน
ผมคัดสองมาละสี่ตัว
อันนี้คือ มันบ่ขึ้น
สองน่ะคือ
สร้างบ่ห้องเดียวกันมันคือมันคือบ่ทอกัน
ผมมักเนาะ
สุดแล้วเด้นะ
สองหนึ่ง สองหนึ่งอ่ะตัวแรกครับผม ตัวที่สองสองสาม เนี่ยผมคนคนคิงลุกความเลย ผมจะให้ว่านี่ก่อนผมอย่างว่าอยู่บอกผมอยากผมจำอะไรผมความว่าเขียนอะไร งานว่ามันพวกเจอกันพอดีครับครูคนคิงลุกเลยเนี่ย
นี่แหละ
ตัวนี้ตัวที่สามเป็นสองสี่เด้อ
ได้
สองเก้าอีกตัวนึง ครับ
ตัวเดียวกันว่าดู
เนี่ยผมเห็นอะไรมันขึ้นเดี๋ยวผมอยากหลงเห็นมา เอาเบอร์ตรงไหน เนี่ยผม มันจะเป็นตัวท็อปของผมสองสามกับสองสี่
สองสามสองสี่เนาะ
มันเข้ากันได้เลย
สองเก่า
ผมจะบอกเลขหมุนสองสามด้วยวันนี้จะมันทุบๆบังเอิญบอ บังเอิญสุดๆเลยนะไอ้ตัวนี้ผมจะ ได้แล้วนะ เอฟ ซี ผมเห็นอะไร แล้วที่ตัวรอบนะครับที่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดครับ เลขแปดตัวครับ ผมคิดว่าเลขสามตัวผมจะเอาศูนย์สองสามกับศูนย์สองสี่ นี่นะครับศูนย์สองสามกับศูนย์สองสี่ ว่าไม่เฮ็ดเอาเอง เวลาคิดว่าว่าที่จะอยู่ต้องผ่านนี่นะ เอฟ ซี เลยนะ ที่ว่ามันต้องปั่นจังสีมาหาเฮงมันอยู่รวมเป็นเกิดอาเพศ
เดียวนะคะได้
มันเข้าใจเกิดอาเพศมันรู้หรอ
ตรงกับเลขทูป
เอฟซีอย่าซื้อหลายเลยด้วยฮะเกิดอาเพศ แล้วไปเห็นเตียงมันก็เป็นสองสองหน่อย เนาะ
เขียนวันที่ลง
มันเขาปั่นเนี่ยเขาตีบอลเล่ แก้พาเลขผมคือสี่สองสามสี่ออกสี่สองสอง เดี๋ยวว่ากันกันเลขอาเพศไปเพราะสองสองมันบอก
ครับครับครับ
ตัวกันเนาะ
แม่ครับ
ปากมาเกี่ยวเนาะเสียเนาะปากดูเข้าเนี่ยเกี่ยวว่าปากดูเข้า
เออ จะมาบ่บ่บ่เกี่ยวหรอกนะ
เนาะ
ไม่ให้จับแสดงว่าเลขไม่มีเจ็ด
เออ
ว่าดิ
โอ้ดูดซื้อไว้จับไว้
ดูดที่กินจนเอี่ยมแอร์แห่วันนี้ ไม่ได้สร้างเรื่องเลย
ตอนดูถึงปวดปวดเอวก็เสีย
เขาไม่จับแม่
โอ้ ผมคิดว่ารถผมว่าปวดเอวไหม
ปาก
ปวดปวดเอวไปดูดตุ๊บๆเลยนะ เป็นสร้างมา
ปากดูดจะที่ว่าเป็นว่ามีแผลที่ว่าปากนะ
จังหวะจะบอกว่า อันนี้เคยฝัน มันเป็นสองแม่
อืมสองเต่าเนาะ
เออโน้มันเป็นสอง มันสองขางเนี่ยได้กินขางเดียวกับพี่นึงเลยว่าล่ะ ไอ้ไม่กินสองขาง
แต่ว่าเสียตอนนั้นมีสองคนได้ตีบอลเล่
เออตีบอลเล่
แต่อันนี้มีผู้เดียวเลย
เออ เอาเขาเอาซีนึงเขาบอกตีเออพวกนี้นะ
ก็หนึ่งสองสี่ด้วยเสีย
จังหวะนั้นก็ยิง ให้เอฟซีเราพิจารณาเอาซอยสี่ซอยกัน แล้วตัวผมมาผมชื่อ สองสี่กับสองสาม เรียกสามตัวว่าเอาศูนย์ใส่ไห่มันเป็นกลมๆนะนมเนาะ เนี่ยมันเคยฝันว่ามันฝันล่ามกอย่างนี้ ผู้ใดก็จะเคยฝันทุกคนเนาะ เพราะว่าเขาเคยกินนมจากเต้าแม่ ใช่ไหมล่ะ แต่หน่อยกินนมเท่าแม่เอาออกข้างหลังเห็นแล้วตามศาสตร์ ลูกแห้งหลายคนอะไรกันดูดกินข้างหลังสามปียังมาเศร้าอยู่ ปวดตุลุตั้งไล่ไปนะฮะที่ยังรู้ว่าลูกหมา ไม่ได้กินนะมันลูกหลายคนเด้
ว่าลูกหมา
เออว่ามันลูกหมามันกวาดเลยแม่แม่ต้องแห้งง่มยากนอนอยู่ นั่นละนั่นละสาเหตุ เกิดจากเขาเคยกินนมแม่แล้วฝันเรื่องที่ แล้วก็ไม่ได้กินนมแม่เลยไม่ได้ฝันนมเมียเขาว่าแม่ได้กินนมผู้อื่นมาดิ อะไรเพราะทำไมเราสีพระเจ้าผม
ใต้สองคน
เพราะมันแม่นั่นแหละ
ปักนั่งอุ้มมันคือปวดหัก
ไม่สอง สามก็สองสี่ครับไม่สองสามก็สองสี่ แล้วตัวกันลดลดเราคิดว่าว่าจะสองหนึ่งเนาะ
ครับผม
เออเกี่ยวกับที่นี่นะ
เอ่อ
แต่ซื้อเขานี่ล่ะเลยไม่ต้องซื้อหลาย
เนี่ยเนี่ยคือมีสอง
มีสองอ่ะมันใจอ่ะเออ เพราะเห็นสองอัตราที่ต้องใหญ่แท้ว่าสั่งผมว่า
ครับผม
ก็ขอกินแนวสั่งเจ้าของกัน
เน้นอยู่ในใจตัวใดครับเสีย
สองสาม
สองสาม
กับสองสี่ครับ เพราะบังเอิญเขาดีมันจุดพูดกันได้ที่อย่างนี้ แม่เพราะว่าจะตีเพราะว่าโน้มแล้วเนี่ย หัวต้องไปผมผมมันตีศูนย์สองสาม แล้วเลขทูบจุดที่สร้างนี่เป็นศูนย์สามสองอ่ะ
ครับ สองสามสามสองสามสอง
ศูนย์สามสองนี่ว่าบังเอิญผมผมตกใจ เรียกผมจะบอกตัวนี้ด้วยวันนี้นะ แล้วก็มาจุดทูบไปพอดี เออกูดีละเนาะ ไอ้เรื่องแรกกูดีละบอกนี่สินะ เพราะว่ามันฝันมันไม่เคยผ่านแค่เที่ยวเลย อันนี้ว่าเออ บอกว่าจะโดดแล้วมันก็ถือทุกวันที่ว่าผมคุยโม้อีกว่าแมนเลยครับว่าได้คุยโม้
ครับแม่นครับแม่น
มันถืออีหลี
ครับครับ
ไอเอฟซีเราไปพิจารณาเบิ้งครับ
ครับผม
วันนี้ผมปั้นเห็นแล้วว่า สองสาม สองสี่
ครับ
เอาเออกูได้เห็นลอตเตอรี่ก็ยิ้มไปแน่ แต่จะซื้ออะไรครับมันเกิดอาเพศ ไอ้ผมซื้อผู้เดียวซะ ยังมันเกิดอาเพศดิ แล้วมันก็ได้หลายอยู่ทั้งบนทั้งล่างเขานะครับ ทั้งบนล่าง มันก็ก็ได้หลายสูตรนะ เออเพราะว่าไม่หา สถานีกองทัพบกช่องเจ็ดเจ็ดเจ็ดทั้งหมดทั้งล่าง
เออทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ
แม่น เห็นว่าเราเป้าไปเลยว่า เจ็ดหกห้าหรือเจ็ดเก้าห้าเออ
เอาสาดไปตากแดด
เพียงมันได้เจ็ดห้าเก้าห้าเออเจ็ดเก้าเจ็ดห้า
เออ
แล้วออกข้างบนแล้วด้วย
ครับผม
เก้าห้าห้าเก้า แต่ถ้าเกิดตีอยู่เดี๋ยวมันจะแม่นอยู่ดี ตอนนี้มันบาลา คิดว่า วันนี้ก็ไม่พลาดอีกแล้วเพื่อนที่กันเลยไม่อีกแล้ว ผมว่าเคยถือตามผมไว้ครับผมจะให้ถูกเลขสามตัวก่อนสิ้นปีด้วย
อ่า
เพราะเพราะที่วันนี้โป้งอีกสบู่
เนาะครับเนาะ โป่งโป่งกันครับเลขถูกครับงานก็เสียเนาะเมื่อนี้เนาะเลขถูกก็คือเลขในใจเพิ่น
เมีย อืม
อยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ว่าเข้ากันเองเลยเดี๋ยวผมจะบอกฟังเอิญเหลือเกิน
โอ้
ผมไม่เคยเห็นทักปฏิญาณหน้าความกันเลย
ครับผม
ถ้าเปลี่ยนกันที่เราย่าย่าให้ซื้อหลายเรื่องว่านี่เลย ว่าให้ซื้อหลายเพราะว่า มันแค่เกิดอาเพศผมซื้อซีสอง นี่ครับเตือนตัวนี้
เออเออ
ว่าให้เอฟซีมันซื้อหลายผมซื้อหลายผู้เดียวซะ
ครับผม
เหมือนไก่ผมเหมือนซาใช่ไหม แล้วผมว่าผมจะถีบอยู่
ครับผม
ผมก็เคยพลาดที่เพียงเป็นบาลา ก๋วยเตี๋ยวไก่ยะเบ้ากินทองวันนี้เนาะว่าให้กินที่มาวันนี้ดิ
ว่าจะไปจองโซ่รูปรถไปแต่นี่ว่าว่าจะฝากจองมาแจงว่า
เมียนมันไม่ได้มีคนไปจองซื้อเนาะ
จองรัดได้เห็นบ่
เขาบอกไปกินก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างยังกินได้เลย
ครับผม
ซื้อเรียกผมได้ที่ไปสร้างกินได้เลย อันนี้เป็นสร้างหอดรถใจมันโอ้ย ฉันซื้อเรียกเฮียเกิดได้แล้วฉันจะซื้อจองรถคันเดอร์มาสั่น
เออ
วันที่สามสิบเอ็ดไปจองรถมาเจ็ดแสน เงินดาวเจ็ดแสนปัจจัยเขาไปหาพันธาถ้าวันที่หนึ่งเรียกว่าออกเขาก็เอาว่าสั่น
เออ
ออกอีหนีเกียร์มันตายยังพอ เจ็ดหาเราบอก
เออ
เจ็ดหาเลยนะครับ
ครับผม
บอกไม่ได้เขาบอกเจ็ดหาตัวเดียวเลย
เออ
มาดิไอ้ที่มันถือที่เก่าล่ะเออ ไม่ผิดหวังหรอกครับ
ครับผม
ตามผมไป ต้องถูกแน่นอน เลขผมมันแม่นดิ ฝันว่าเป็นแต่แม่นแต่แม่นผมว่าล่ะ นี่แหละมันเรื่องฝันเห็นเตียงเขาเนี่ยนะมาให้ นมบักใหญ่เลย แต่งมาแล้วว่าสั่น
อ่า
ว่าให้จับเลย ว่าให้เขาบีบว่าให้เขาจับเลย ให้เขาดูดอย่างเดียวเขานอนดูดขึ้นยังหน่อย ยังไงสมัยเก่านะ
ฝันว่า
นอนดูดพ่อ
เมียเขาให้นอน แล้วเขาไปผมจับบ่ายๆเว้ยกินอย่างเดียว เอามันสิถึงเรียกเรากินที่กินอย่างเดียว
กินยังโดดถือนี่เสีย
ยิ้มแปดเลยดิ ดูดเอาดูดเอากินนมก่อนเลย แล้วมันเป็นยังสั่น จะว่าความฝันเนาะผมว่า ยิ้มแบนบ่บาดอยู่ แล้วอันนี้มันบ่ชัดเจนที่อันนี้ ผมฝันมาหลายขึ้นแล้วบ่ชัดเจนที่อันนี้
ครับผม
ถ้าได้ชัดเจนเขาจะว่าบ่อยเก็บที่ผมฟังเลย
อ่ามาตรวจให้ผมถ่ายแล้วเสียเนาะ
เนี่ยเพราะว่าอันนี้ เนี่ยอันนี้มันมันชัดเจนที่ได้ดูได้กิน
ครับผม
เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันดูดสองขาจะเป็นสอง แล้วแม่เขาจะเป็นสี่ผู้หญิงคนนี้ตีสองสี่
โอ้
เห็นบ่ล่ะผู้หญิงเขาเห็นบ่ล่ะ ถ้าลงไปมันเป็นสองสาม ตัวสองสามผมนำมาหลายเทียเลยดึงสองสามเนี่ย เราเขาได้เอาเป็นสองสาม เมื่อเขาเรื่องว่าสุดท้ายท้ายท้ายสุดดึงสองสามเนาะ
ครับผม
เมื่อนี้ก็สองสามใหม่เลย แต่ว่ากองสลากก็ก็เพื่อ สาวสวยมันก็เห็นไห้แล้ว ก็ให้เลยดีอยู่ แต่ของแม่ลำนึงออก เจ็ดเก้าของผมก็ออกเจ็ดห้า
ข้อลำสอง
เออ ผมได้เป็นพ่อลำสองเลยนะแม่ลำนึง เออแข่งกันดิ พ่อลำหนึ่ง แม่ลำนึงก็พ่อลำสองป้า ให้เพื่อนน่ะออกให้ผมน้ำแน่จังสินะขอบคุณกองสลากอยู่ คนสวยทั้งหลายน่ะเนาะ เพื่อนก็ได้ยินอยู่เพื่อนก็ออกให้ผมอยู่ที่โตนผม
เอาล็อกไปแล้ว
วันนี้กู้กระทักเรียกว่าของอยู่น้ำเสียส่วนนะครับ
เอองวดนะครับ ที่ว่า แม่ที่ว่าห้องหวนอ่ะ เพิ่นถือก็ผมในว่าเสียงก็บา บ่ว่าเพิ่นตัวเอฟซีนี่ เพิ่นโทรหาผมไม่จะจะมักเลขตัวใดกูว่าจะถือหลาย
ยังมีใบใบใบมุ่งตัว
บ่ายโมงบ่ายโมงที่สามสิบโทรหาผม
เสียตัวมาหา
แม่เออเพิ่นโทรไป เออ บอกว่าไอ้เจอมักอะไรกูคือว่าจะถือเลขหลาย
เนี่ยหนัก
เอากูว่ากูจับกูแท้ดอก เฮียกวางเลยเออเท่า
เรียกความ
เออเฮียกวางว่าเฮียจวนเฮียกวาง เออเฮียกวางนี่ถือเลขลายว่า ถือก็ได้จะเอาท้ายห้าไปเลยอะไรก็ได้เพื่อบอก
เราฟันทุ่งหาอยู่ทั้งไทย
ท้ายพ่อ เออเอาฟันธงห้าห้าหลักหน่วยด้วยเนาะ
ห้าหลักหน่วยครับผมวิ่งอยู่ครับ
เออผมก็บอกว่าวิ่งเจ็ดกับห้าล่าง วิ่งหกกับห้าบนว่า หาไว้ท้ายอย่างเดียว เงินนี้ก็เหมือนเดิม สองอยู่หลักสิบ ครับ ตัวรองลงมากับพี่ซีเด้อที่ผมบอกไป ผมมีซีศูนย์เนาะ ซีศูนย์ซีห้า ซีเจ็ดซีแปดเนาะ ตัวรองอันนี้กัดหุ้นเข้าไว้ ตัวตัวนั้นมันกะ กาลักสองล่ะเป็นไง ผู้มักสองก็เอาได้เลยผมไม่ได้ห้ามก็ดีนะ แต่ว่ามักจดตัวของผมคือสองสามกับสองสี่ บัดนี้เราผมจะซื้อศูนย์สองสาม ศูนย์สองสามศูนย์สองสี่ซะ อันผู้จะถือสามโตเลยนะ คิดว่า ทุกคนต้องได้แหละเนาะ ได้แน่นอนไม่ผิดหวังหรอกครับ ให้ทุกคนได้ให้หายจนนะครับ ฝากไว้เลยเด้อ อย่าลืมเบิ้งของผมด้วยล่ะ ว่ามันจะได้เรียกอาจารย์พื้นว่าทีมของผมอีกอ่ะ ผมมาเด้อผมออกคลิปก่อนนั่นบ่ล่ะผมบอกดูบ่อยๆดูจนเลขออกกันบ่ แต่ได้อาจารย์ใหญ่ว่าเราเอ้ยเอาของเขามาสั่นเรื่องของเขาเออพอดี ออกมาจมมาสั่นบาน ตั้งสั่นล่ะ เอาละเนาะ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับรับรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับทุกคนครับครับครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะ ค่ะ ตามนั้นเลยค่ะพี่น้อง ซึ่งเสี่ยจวนเพิ่นก็ได้ สรุปแนวทางให้แล้วเด้อค่ะมื้อนี้ สำหรับวันที่ห้าเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด้อค่ะพี่น้อง ซึ่งเสี่ยจวนเพิ่นก็ได้สรุปแนวทางให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามได้เด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ หอมหวนพารวยเด้อค่ะเด้อ